ของชีวิตแต่ละคนนั่นแหละ ของตัวเองนั่นแหละ คนรวยเกิดมาในตระกูลที่ร่ำรวย มีเงินมีทอง มียศถาบรรดาศักดิ์ เครื่องอำนวยความสะดวกทุกอย่างมีเบิด ลูกเต้าเขา หลานเขา พี่น้องหรือญาติๆเขา อยากได้หยังก็หาให้ได้เบิด พวกคนรวย คนมีเงิน อยากเรียนจบสูงส่ำใดก็เรียนสูงได้ เท่าที่ใจเขาปรารถนาอยากเรียน เรียนจบสูงได้ อยากได้รถ อยากได้ทอง อยากได้เงิน อยากได้บ้าน อยากได้ที่ดินก็ได้เบิด พ่อแม่ปู่ย่าตายายหาให้ได้ นั่นคือคนรวย จุดหมายของคนรวย ก็บ่ฮู้ว่าเขาสิวางจุดหมายหม่องใดเหมือนกัน บ่ว่าจะเป็นการทำมาหากินก็สะดวก ได้กินเบิดทุกอย่างที่อยากกิน อยากได้หยังก็ได้เบิดทุกอย่างที่อยากได้ นั่นคือคนรวย แต่สิ่งที่เขาหาให้กันบ่ได้ ความแก่ ความเจ็บปวดป่วย และความตาย รวยปานใดก็ซ่าง บ่มีเครื่องมือ บ่มีวิธีป้องกัน บ่มีใดๆทั้งสิ้น ที่สิหนีจากความป่วย ความแก่และความตาย บ่มีทาง คนจน ดิ้นรนแค่ทำมาหากินให้ได้กินไปแต่ละมื้อมื้อนี่ก็ยากคักแล้ว สิไปหยัง สิไปเปรียบเทียบอิหยังกับคนรวย คนมีเงิน พวกคนรวยแต่งตัวก็ดี มีเครื่องประดับประดา เครื่องสำอางสำอาง ประดับประดาร่างกาย ใส่ทอง ใส่แหวน ต่างๆสารพัดได้ทุกอย่าง เสื้อผ้าก็มีราคา บัดนี้คนจนแค่เฮาดิ้นรนแค่พอได้กินสืบมื้อไปเด้ ทีนี้คนจนที่ดิ้นรนสืบมื้อกินไปหาซ้ำตายเนี่ย ก็บ่แตกต่างดอกกับคนรวย คนจนก็หาเครื่องป้องกันความแก่ ความเจ็บป่วย และความตายไม่ได้ คนรวยก็เหมือนกัน หาสิ่งที่มาป้องกัน ที่บ่ให้แก่ บ่ให้เจ็บ บ่ให้ตาย บ่มีเลย นั่นแหละ ฉะนั้นความเสมอภาคกัน เกิดมาแล้วนี่ต้องแก่ เกิดมาแล้วต้องป่วย เกิดมาแล้วต้องตาย เสมอกันเบิด บ่ได้เลือกคนจนหรือคนรวย นั่นบ่ต้องไปน้อยใจดอก ดีเสียอีก ที่พวกเฮาเกิดมาเป็นคนจน เฮาสิได้เห็นทุกข์ เฮาสิได้เห็นหลายๆอย่างที่เฮากำลังดิ้นรนขวนขวาย เมื่อเฮาดิ้นรนขวนขวายแล้ว ทุกข์เป็นหนทางแห่งธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นทุกข์ผู้ใดเห็นทุกข์ผู้นั้นสิเห็นความจริงของชีวิตดิ้นรนขวนขวาย แล้วผู้ใด เมื่อ ได้ยินได้ฟังธรรมแล้วก็สิฮู้ก็สิเห็น หนทางแห่งการดับทุกข์คือสาเหตุแห่งความเวียนว่ายตายเกิด และจั่งว่า ส่วนมากคนทุกข์คนยากเด้ คนที่บ่ค่อยมีอยู่มีกิน ขาดหน้าขาดหลังเด้ รู้ธรรมเห็นธรรมมากกว่าคนรวย แต่สิพูดถึงในสมัยพุทธกาลแต่ว่าคนรวย พระมหากัปปินะก็เป็นกษัตริย์ออกมาบวช ออกมาบวช แต่ก็ต้องสละถิ่มเบิดทุกอย่าง ยศถาบรรดาศักดิ์ อำนาจในความเป็นกษัตริย์ เครื่องประดับประดาโดยแต่งกาย ออกมาฝึกหัดปฏิบัติธรรมแล้ว รู้ธรรมเห็นธรรมเสมอกัน กับคนจนๆ ทาส หนีออก มาจากเศรษฐี กลับมาบวชเหมือนกัน สมิท สมิทนี่บ่แม่นทาสสมิทนี่เป็นขอทาน ภิกษุสมิทภิกษุ เป็นขอทานได้กินมั่งบ่ได้กินมั่งเขาไล่เขาถีบเขาเตะเขาดูถูกถ่มน้ำลายใส่เบิดทุกอย่าง แต่ว่าเมื่อเข้าสู่ธรรมวินัยแล้วบรรลุอรหันต์ เสมอกันกับมหากัปปินะพระมหากัปปินะเป็นกษัตริย์ แล้วกลับมาเป็นหนึ่งเดียวกันได้ มันจะได้ใกล้กษัตริย์บ่ถ้าแม่นยังอยู่ในโลกสมมุติ คือสมิทธะ เถระ เป็นคนขอทานเป็นจัณฑาล มหากัปปินะ เป็นกษัตริย์ เมื่อบวชเข้าสู่ธรรมวินัยแล้วบรรลุธรรมเสมอกัน เป็นมุตเป็นมิตรเป็นกัลยาณมิตรเป็นสหายซึ่งกันและกันนะเสมอกันเห็นบ่ล่ะ อีกผู้หนึ่งหนีออกจากความเป็นทาสของมหาเศรษฐี เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแต่ว่าแอบฟังธรรม พวกเศรษฐีพวกกษัตริย์เขาบ่ได้ให้ใกล้เด้ แต่ว่าแอบฟังธรรมอยู่ไกลๆพุ่นล่ะได้ยินแล้วเกิดความศรัทธาอย่างแรงกล้าหนีออกมา ไปบวชเป็นลูกศิษย์ของพระสารีบุตร ในที่สุดแล้วก็บรรลุเป็นอรหันต์ มื้อหนึ่งได้อยู่ใกล้พระพุทธเจ้า เศรษฐีผู้นั้นมาเห็น ซี้หน้า บอกว่าเจ้ามันสะเอะนั่งเสนอหน้ายังอยู่ใกล้ๆพระศาสดาซึ่งคนละวรรณะเลยกับเจ้า กลับไปหาตำข้าวกลับไปหาฟืนกลับไปหาของป่ามาเดี๋ยวนี้ นั่นแหละ พุทธเจ้าบอกว่า คหบดีฟังก่อน เธอควรสิฟัง ธรรมของที่ท่านเข้าใจว่าเป็นทาสของท่านเถิด เพิ่นก็แสดงธรรมนั่นบ่ พอแต่แสดงธรรมจบแล้วเกิดความเข้าใจลึกซึ้งก็ถามว่าธรรมอันนี้ได้มาจากใด ก็ถามว่าพระพุทธเจ้ารับรองว่า แม้นทาสผู้นี้ แสดงธรรมกับเราตถาคตแสดงธรรมเป็นอันเดียวกัน ไม่มีความแตกต่างระหว่างเราตถาคต กับบุคคลที่ท่านเข้าใจว่าเป็นทาสของท่าน บรรลุอรหันต์แล้วก็เสมอกัน เสมอกันเด้บ่ว่าพระพุทธเจ้าบ่ว่าทาส บ่ว่ายาจกบริโภคแพทย์ทั้งหลายเสมอกันเบิด เบิดอาสวะเบิดอารมณ์ความยินดีพอใจแล้วบ่มีหยังอีก แล้วพวกเฮาจังว่าพวกเฮาสิ ทะเยอทะยานอยาก จนเกินไปเฮ็ดหยัง แต่ <coughs> คำว่าอยากคำว่าโลภนี่ก็อย่างหนึ่งเด้ แต่ว่าคำว่าสัมมาทิฏฐิอย่างหนึ่งเด้ เพียงแต่ว่าเฮานั่นหาอยู่หากินไปซ้ำตาย บ่แม่นบ่หาหาคือกันเพียงแต่ว่าวางจิตลงมาว่า คำว่ามัชฌิมาใช้ชีวิตเป็นกลาง เรือนเฮาก็พอมีอยู่ ที่ทำมาหากินคือเลือกสวนไรนาก็พอมีอยู่ เสื้อผ้าและอาหารมันก็มีในมันก็ได้มาจากที่ดินที่เฮามีอยู่นั่นแหละ จิตใจของเฮาเนี่ยที่มีเครื่องอยู่หรือยัง นั่นแหละให้พิจารณาในธรรมพิจารณาความจริงของชีวิตเจ้าของเอง พิจารณาความจริงในชีวิตเจ้าของหรือว่าในชีวิตของคนอื่นๆตลอดทั้งคนรวย คนรวยๆก็ป่วย ก็เจ็บก็แก่ก็ตาย คนทุกข์ก็ป่วยเจ็บแก่ตายเสมอกันเบิด บ่ว่ารวยบ่ว่าจนถ้าคนผู้นั้นเข้าสู่พระธรรมวินัย ได้บรรลุอรหันต์เสมอกันบ่เลือก บ่ต้องน้อยใจดอกว่าพวกเฮานั่นเป็นคนทุกข์คนยากเป็นคนจนแบบนั้นแบบนี้ ดีซะอีก ดีซะอีกเฮาสิได้มีเวลาใคร่ครวญ ในความจริงของทุกชีวิต ชีวิตนี้เกิด ทำมาหากินเลี้ยงชีวิตหาไปฮอดไสหากิน คนมียศถาบรรดาศักดิ์และอำนาจตายบ่ตาย เศรษฐีมหาเศรษฐีตายบ่ตาย คนทุกข์ คนจนตายบ่ตาย นี่ เขามีความเกิดเสมอกันมีความแก่เสมอกัน มีความเจ็บป่วยเสมอกันมีความตายเสมอกันบ่มีผู้ใดพ้นจากคนเด้อ บ่ต้องน้อยอกน้อยใจดอก คนได้กินอิ่มมั่งบ่อิ่มมั่งก็ช่าง ก็อายุยืนคือกันเนี่ย ผู้มันยืน คนที่ได้กินเต็มที่ ยืนก็มี อายุสั้นก็มี นั่น มันขึ้นอยู่กับหยังล่ะ ขึ้นอยู่กับกรรม คือการกระทำ ขึ้นอยู่กับศีล ขึ้นอยู่กับความเบียดเบียนหรือบ่เบียดเบียน ศีล ถ้าอยากให้บริสุทธิ์จริงนะ คือการไม่คิดเบียดเบียนทำร้ายผู้ใดผู้หนึ่งให้เสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์ มนุษย์และอมนุษย์ เฮาบ่เบียดเบียนเลย นี่ สามารถรักษาศีลได้เสมอกันแหละ แต่เฮาบ่เข้าใจวิธีรักษา เฮาบ่เข้าใจ หรือคนที่มีฐานะยากจนอยู่ บางทีก็ต้องอาศัยชีวิตผู้อื่นมาเป็นเครื่องเลี้ยงกายเจ้าของ เลี้ยงชีพเจ้าของเอง บ่อาจสามารถวางได้ คนสิคิดยากเรื่องนี้ โอ้ย ยังทุกข์ยังยากอยู่ วางบ่ทันได้ดอก บ่ได้คือคนรวย คนรวยเขาซื้อกินได้ เขาหาเอาอันสำเร็จได้ แต่ว่าเฮายังต้อง บ่ต้องตกใจ บ่ต้องน้อยใจ เวลาใดขณะใด ที่เฮาว่างเว้นจากการทำมาหากิน เหมือนการมานอนนั่นแหละ ให้มาฝึก ฝึกหยัง ฝึกทรงฌาน ด้วยอานาปานสติ ฝึกรู้ลมหายใจเข้าออก เฮ็ดทุกมื้อซุมื้อ เดี๋ยวมันก็สิค่อยยกฐานะตัวเองขึ้นไปเองดอก และคำว่าศีลนี่ ถ้าสิพูดแล้วคือใจปกติ ใจที่บ่คิดอยากได้หยัง อยากเป็นหยัง บ่อยากเบียดเบียนสัตว์ บ่อยากเบียดเบียนหยังเลยล่ะ ก็คือต้องอาศัยกุศโลบายจากพระพุทธเจ้า คืออานาปานสติ ลมหายใจ ตราบใดในขณะใดที่เฮาบ่คิดถึงสิ่งอื่นเลย นอกจากลมหายใจและความรู้สึกในกาย ในขณะนั้นศีลบริสุทธิ์ บริสุทธิ์คือบ่คิดในการเบียดเบียนทำร้ายให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดทั้งคนและสัตว์ ทั้งมนุษย์และอมนุษย์นั่นแหละ นั่นแหละ แต่ว่าอย่าบ่ต้องไปน้อยใจดอก <coughs> คนที่ทุกข์ยากลำบาก ทางร่างกาย ทางจิตใจพร้อม คนผู้นั้นแหละ ยิ่งเห็นธรรมเร็วกว่าคนที่รวยๆ คนรวยๆ เวลามันอกหักผิดหวัง เวลามันบ่สมได้ดังใจ มันสิหาวิธีต่อสู้ เพราะว่ามันคิดว่ามีเงินซื้อได้ ข่มเหงได้ บ่เบิ่นคนจน คนจนได้อดได้ทน เพราะว่าบ่มีเงินคือเขา การดูถูกเหยียดหยามก็เหมือนกัน คนจนๆ นั่นแหละ ถูกดูถูกและเหยียดหยามมากที่สุด แต่ว่ากลับร้ายให้เป็นดีเลยบอก พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส อ๋อ นี่พระพุทธเจ้าบอก การเกิดเป็นทุกข์ ทุกข์เพราะว่าถูกดูถูกดูแคลนเหยียดหยาม ทุกข์เพราะว่าเขาว่าต่ำต้อย ทุกข์เพราะว่าทำมาหากินบ่ได้มือคือเขา นี่แหละ บ่ว่าคนรวยหรือคนจนบัดนี้ ร่างกายคนรวย ร่างกายคนจน ก็บ่เป็นของตนจักคนดอกนะ รวยก็ไปป่วย รวยก็แก่ รวยก็ตาย เนี่ย จนก็เหมือนกัน เฮาสังเกตเบิ่งโลด พระอรหันต์หลายๆ นั่นน่ะ ส่วนมากออกมาจากคนจน บ่ค่อยออกมาจากคนรวย นับเบิ่งประมาณบ่ได้ก็แล้วกันนะ แต่ว่าสมัยตะกี้มียะสะ พระยะสะมั่งพระสารีบุตรพระโมคคัลลานั่นเป็นเศรษฐีออกบวช กษัตริย์ออกบวชก็บ่กี่องค์บ่ แต่คนฐานะปานกลางตลอดทั้งจนออกบวชหลายกว่า แม้กระทั่งปัจจุบันนี้ บ่มีมหาเศรษฐีผู้ใดออกบวชปานใดดอก หลวงปู่มั่นเฮาก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนา หลวงปู่เสาก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนาเกิดจากความทุกข์ยากเหมือนกันลำบากเหมือนกัน หลวงปู่บัวเฮา หลวงตาบัว บ้านตาดก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนาหาอยู่หากิน ชาวบ้านบ้าน นั่นแหละเพราะว่าเพิ่นเห็นทุกข์ทั้งหลาย เพิ่นจึงเข้าสู่จุดสูงสุดแห่งธรรมเอง และเอาไปคิดพิจารณาเบิ่ง บ่ว่าจนบ่ว่ารวยถ้าเขามาสู่ธรรมวินัยแล้วฝึกหัดปฏิบัติตนเองแล้ว ย่อมได้บรรลุมรรคผลนิพพานเสมอกันเด้อ เอาละพอ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพ
ภวะตุสัพพมังคะลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธา โสตถี ภะวันตุเต